เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการจัดการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการจัดตั้งสภาผู้นำชุมชน และโครงการสหวิริยาร่วมพัฒนา ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันหารือระหว่างตัวแทนพนักงานเครือสหวิริยา ผู้นำชุมชนในอำเภอบางสะพาน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงแผนงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องอำเภอบางสะพาน ซึ่งได้รับเกียรติจากนายอำเภอบางสะพาน นายเวรัต ธาราสมบัติ กล่าวเปิดงาน พร้อมกันนี้ภายในงานมีพิธีการมอบหุ้นสมทบ เครือสหวิริยา สำหรับธนาคารชุมชนที่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยนายณรงค์พงษ์โพธิสมบัติที่ปรึกษาเครือสหวิริยา เป็นตัวแทนมอบสมทบหุ้นธนาคารละ หนึ่งแสน บาท จำนวน เจ็ด ธนาคาร รวมทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาท ได้แก่ ธนาคารชุมชนบ้านหนองตาจ่า ตำบลกำเนิดนพคุณ ธนาคารชุมชนบ้านหนองระแวง ตำบลธงชัย ธนาคารชุมชนบ้านทางสาย ตำบลธงชัย ธนาคารชุมชนบ้านดอนทอง ตำบลกำเนิดนพคุณ กลุ่มออมทรัพย์พัฒนาชุมชนบ้านฝายท่า ตำบลพงประสาท ธนาคารชุมชนบ้านทุ่งลานควาย ตำบลแม่ลำพึง และธนาคารชุมชนบ้านชัยมงคล ตำบลธงชัย ณ ห้องประชุมโรงแรมเวสเทิร์น อำเภอบางสะพาน มาฟังความรู้สึกและเป้าหมายจากตัวแทนธนาคารชุมชนที่ได้รับการสมทบหุ้นในครั้งนี้กันครับ
หลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วเนี่ย มันเป็นรูปธรรมมากกว่ากองทุนอื่น เพราะหนึ่งมีมีเครือข่ายของบริษัทมาดูแลมาเยี่ยมเยียนมาแนะนำ ให้เรารู้จักการความรับผิดชอบ เราไม่ได้เราไม่ได้ทำเองโดยที่เราไม่มีทิศทางนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีเครือสหมามีปัญหาเราก็ปรึกษาได้ นะครับก็แนวทางบริหารก็คิดว่า แจ่มใสอยู่แล้ว
ก็ใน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 ความคิดผมตอนนี้คือจะพยายามที่จะปล่อยกู้เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ปล่อยอยู่หมื่นหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้มีอ่าให้มันสูงขึ้นแบบประมาณหมื่นห้าหมื่นสองอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเนื่องจากเรามีทุนมีทุนในการที่จะนำมาปล่อยกู้ได้เงี้ยเราก็ให้ชาวบ้านได้
เขาค่อนข้างที่จะ ดูแลแล้วก็ใส่ใจชุมชนก็ขอบคุณผ่านทางด้วยว่า ขอบคุณทางเครือสหวิริยาที่ว่า มีโครงการอะไรลงมาก็ คอยดูแลแล้วก็คอยเป็นพี่เลี้ยงให้ว่าเดินยังไงทำยังไงจริงๆแล้ว เอ่อทางชาวบ้านนี่ ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่หรอกที่ว่าจะเดินกันเองนะถ้าไม่มีพี่เลี้ยงเข้ามา คงจะเดินไม่ได้สวยงามเหมือนเท่าที่ทุกวันนี้
เครือสหวิริยาขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมถือหุ้นกับชุมชน เพื่อการพัฒนาและช่วยเหลือเกื้อหนุนเสริมกิจกรรมของชุมชนที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม